คุณราศีตุลครับในช่วงต้นปีอย่างนี้นะครับเหมือนสวรรค์ไม่เหลียวแลคุณเลยนะครับดวงการงานการเงินรักนี่นะครับสะดุดหมดเลยแล้วก็สะดุดแรงด้วยนะครับ ถามเรื่องหน้าที่การงานนะครับมีไพ่ใบนี้ครับมีไพ่เก้าไม้เท้าครับเก้าไม้เท้าขึ้นมาหมายความว่ายังไงนะครับก่อนหน้านี้คนคุณเป็นคนดีคนคนเก่งมีความรู้มีความสามารถนะครับแต่ตอนนี้นะครับดวงชะตามันมันสะดุดยังไงไม่รู้อะตอนนี้นะครับการงานมีแต่ปัญหานะครับอุปสรรคเยอะแยะไปหมดเลยแล้วที่สำคัญนะครับมีปัญหามีอุปสรรคเนี่ยไม่มีใครช่วยคุณเลยนะครับเห็นคุณเป็นหมาหัวเน่าใช้คำนี้เลยนะหมาหัวเน่าไม่มีใครสนใจคุณเลยนะครับแล้วที่สำคัญนะครับบางช่วงดวงชะตาเนี่ยไม่แข็งแรงนะครับอาจจะต้องไปหางานใหม่ก็เป็นไปได้เลยครับ ถามถึงเรื่องเงินเงินทองนะครับมีไพ่ใบนี้ครับไพ่สี่เหรียญครับไพ่สี่เหรียญขึ้นมาหมายความว่ายังไงนะครับหมายความว่าก่อนหน้านี้นะครับฐานะการเงินรายได้คุณเนี่ยดีมากๆเลยนะครับแต่ตอนนี้มันไม่ดีเหมือนเดิมแล้วนะครับจากที่มันเคยขนาดนี้มันก็ลดฮวบมาขนาดนี้เลยนะครับเพราะว่าอะไรนะครับก็เรื่องการงานคุณไม่ดีนะครับการเงินมันก็ไม่ดีตามไปด้วยนะครับดังนั้นนะครับระวังให้ดีเลยนะครับเพราะว่าอะไรนะครับบางดวงชะตาเนี่ยนะครับอาจจะไม่แข็งแรงเช่นเดียวกับเรื่องหน้าที่การงานนะครับรถเอ่ยบ้านเอ่ยที่เคยมีอยู่มันอาจจะไม่อยู่ก็เป็นไปได้เลยนะครับ ถามเรื่องครอบครัวนะครับก็ต้องบอกนะครับครอบครัวเป็นเรื่องเดียวนะครับที่ผมว่าไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะครับรักใคร่ปองดองกันดีนะครับเคยทะเลาะขัดแย้งอะไรนิดๆหน่อยๆมันก็เป็นเรื่องปกติของครอบครัวนะครับเพียงแต่จำไว้อย่างนะครับอย่ามีนะครับมีประเภทมีเก๊กมีกั๊กมีมือที่สามนอกบ้านนะครับไม่อย่างนั้นนะครับคุณมองไพ่ใบนี้ไว้เลยนะครับไพ่ห้าเหรียญครับหมายความว่ายังไงนะครับไม่มีบ้านให้กลับนะครับเพราะคนที่บ้านเขาจะไม่เอากับคุณนะครับแล้วที่สำคัญนะครับเงินทองที่อุตส่าห์สะสมมาตอนนี้มีปัญหาเนี่ยนะครับเงินทองมันก็จะล่อยหลอไปกับกิ๊กไปกับ รักสามเศร้าอะไรนอกบ้านเนี่ยนะครับดังนั้นหลีกเลี่ยงได้หลีกเลี่ยงเลยนะครับในช่วงนี้ ถามเรื่องความรักคนมีคู่ก็ต้องบอกนะครับมีไพ่สองไม้เท้าครับสองไม้เท้าหมายความว่ายังไงนะครับตอนนี้เหงาใจเหลือเกินอยากจะมีใครสักคนเข้ามาในชีวิตแต่ที่สำคัญนะครับมันไม่มีนะครับเฝ้ารอยังไงมันก็ไม่เข้ามานะครับแนะนำอย่างนี้นะครับตอนนี้การงานการเงินไม่ดีนะครับให้เวลากับเรื่องการงานการเงินดีกว่านะครับเรื่องแฟนเรื่องความรักเอาไว้ที่หลังครับ มาถึงตรงนี้ก็ต้องบอกนะครับไปทำบุญไหว้พระสะเดาะเคราะห์บวชสักพรรษาหนึ่งได้ก็บวชเลยนะครับเพราะว่าต้นปีอย่างนี้นะครับโอ้โหดวงมันสะดุดไปหมดเลยนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับทำบุญไหว้พระชีวิตจะได้ดีขึ้นนะครับ
สนใจนะครับอยากจะมาดูดวงส่วนตัวก็สามารถติดต่อผมได้นะครับตาม ไอ ดี ไลน์ที่ขึ้นหน้าจอเลยนะครับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับสวัสดีครับ